อนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน ก้าวเดินไป
สวัสดีครับ สมชาย อนันทนะนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับการลดน้ำหนักและการควบคุมรูปร่างอย่างถูกวิธีและได้ผล ชั่วโมงนี้เราคงไม่ปฏิเสธกันนะครับ ว่าการที่เรามีรูปร่างที่ดีน้ำหนักไม่เกินน่ะเป็นที่มาของการที่เราจะมีสุขภาพที่ดี รวมถึงความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันการแต่งกายเสื้อผ้าที่เราจะสวมใส่นะครับ รวมถึงการไปพบปะผู้คนเนี่ยความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายครั้งที่ เราตั้งใจลดน้ำหนักแต่บางครั้งก็ไม่ได้ผล หรือบางทีก็กลายเป็นว่าลดน้ำหนักได้ ไม่นานก็กลับมาอ้วนอีกตามภาวะที่เขาเรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์นะครับ วันนี้เลยอยากจะมาแบ่งปันนะฮะในเรื่องราวของการลดน้ำหนัก และการควบคุมรูปร่างอย่างถูกวิธีและได้ผลนะครับ จริงๆหลักการมันง่ายๆเลยนะฮะคือถ้าเราเข้าใจคำว่าพลังงานที่เราได้รับจากการรับประทานอาหารในแต่ละวันนะครับ ถ้าเราได้รับน้อยกว่าพลังงานที่เราใช้ออกไป เช่นการออกกำลังกาย การที่ร่างกายสามารถเผาผลาญออกไปใช้เป็นพลังงานได้เนี่ย ถ้าเราทำได้ดีนะครับ พลังงานน้อยกว่า พลังงานที่เราได้รับน้อยกว่าพลังงานที่เราใช้ออกไปในแต่ละวันนะครับ มันก็จะไม่มีการสะสมนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองก็จะทำให้ สามารถควบคุมน้ำหนัก รวมถึงรูปร่างเราก็จะดีขึ้นอย่างเห็นผลได้ชัดนะครับ เพราะเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาสังเกตว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อายุมากแล้ว หรือว่าเราเป็นคนหนึ่งที่คงไม่สามารถลดได้หรอกนะครับ แต่มีรูปภาพที่อยากจะมาแบ่งปัน ยกตัวอย่างเช่น คุณหมอพนินทร์ชลเกียรติที่เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท M-Star นะครับ ที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Vital Star อย่างจริงๆนะครับ รวมถึงอย่างจริงจังด้วยนะครับ ก็ทำให้ จากรูปภาพที่เห็นนะฮะ คุณหมอตอนอายุ ห้าสิบ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ก็รับประทานแล้วก็ใส่ใจในการดูแลสุขภาพอย่างจริงๆจังๆนะ จนปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปีนะครับ น้ำหนักลดลงมากถึงหลาย ต้องต้องบอกว่าหลายกิโลนะฮะ เป็นสิบกิโลเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาที่ในการที่จะกลับมาอ้วนหรือปัญหา yoyo effect ที่จะตามมานะครับ จากผลิตภัณฑ์ที่ท่านใช้นะครับ ก็คือใช้จริงนะครับ แล้วก็เห็นผลจริงนะครับ อย่างที่บอกฮะ กับคำพูดที่ว่า เปลี่ยนหุ่นพังให้ปังได้ด้วยสิ่งนี้ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Vital Star ที่เป็นตัวช่วยนะครับ ในการที่เราจะลดน้ำหนักนะครับ อันนี้อย่างรูปภาพที่เห็นนะฮะ รูปภาพปัจจุบันที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็สังเกตนะจากอ้วนๆนะครับ รูปร่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง รวมถึงมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยในวัยกว่า หกสิบ ปีนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้นะฮะก็ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า พี พี Fiber นะครับ พี พี Fiber คืออะไรฮะ พี พี Fiber คือผลิตภัณฑ์ที่ เป็นมุ่งเน้นในเรื่องราวของการดีท็อกซ์คือการล้างลำไส้นะครับปกติ คนที่มีปัญหาในการที่ ลดน้ำหนักไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เริ่มต้นจากการที่ว่าลำไส้อาจจะไม่สะอาดภาวะการขับถ่ายภาวะการที่ ลำไส้ใหญ่ของเราฮะไม่สามารถดูดซึม สารอาหารที่ดีๆเกิดปัญหาท้องผูกนะฮะหรือว่าท้องเสียต่างๆนะฮะ มันเป็นผลต่อ เนื่องสู่การที่ทำให้การลดน้ำหนักของเราไม่ได้ผลนะครับดังนั้น พี พี Fiber ของ Vital Star จึงออกแบบมานะครับให้เป็นเครื่องดื่มที่ใช้ชงดื่มนะฮะกลิ่นฟุตพันดื่มง่ายมากๆที่สำคัญนะมีไฟเบอร์สูงถึงสิบเอ็ดกรัมต่อซองนะครับไฟเบอร์ก็คือกากใยต่างๆที่จะช่วยนะ ทำความสะอาดลำไส้คือไป สลายพวกกากอาหารพวกไขมันต่างๆที่ติดอยู่ตามลำไส้ของเรานะครับสารพิษต่างๆที่ตกค้างในลำไส้ถ้าเรามีการทำความสะอาดออกไปก่อนการลดน้ำหนักก็จะได้ผลนะครับ และรวมถึงผลิตภัณฑ์ตัว พี พี Fiber เนี่ยมันก็จะมี สารสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติกพรีไบโอติกนะฮะที่จะช่วยในการดักจับไขมันนะครับลดการดูดซึมแป้งและน้ำตาลนะครับมันมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Super Citimax นะครับที่จะมีผลในการช่วยลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและพวกไฟเบอร์ต่างๆพวกสารอาหารต่างๆใน พี พี Fiber เนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มท้องได้นานนะครับรวมถึงพอเราอิ่มท้องได้นานเนี่ยการรับประทานอาหารความอยากต่างๆมันก็จะลดลงนะครับเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะถ้าเราชงดื่มนะ พี พี Fiber เป็นการเริ่มต้นซะก่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการ มีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักได้นะครับตัวต่อมาครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยนะครับที่ชื่อว่า ซิก แอล นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับอย่างที่เราทราบกันถ้าเราลดปริมาณ อาหารที่เรากินไปในแต่ละมื้อนะครับรวมถึงมีการเผาผลาญ พวก ส่วนเกินพวกไขมันต่างๆที่ร่างกายเก็บสะสมเอาไว้นะครับก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะฮะดังนั้นตัวผลิตภัณฑ์ ซิก แอล ของ Vital Star น่ะจึงถูกออกแบบมาให้เป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักที่สำคัญอย่างปลอดภัยรวมถึงนะครับ มีส่วนผสมของ L-phenylalanine เนี่ยที่เป็นสารสำคัญที่จะช่วยลดความอยากอาหารของเรานะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะฮะหลายอย่างเลยนะครับเช่นสารสกัดจากพริกสารสกัดจาก L-carnitine นะครับและอื่นๆนะครับที่เป็นสารสกัดที่มีความปลอดภัย สารสกัดจากธรรมชาตินะครับมันจะช่วยในการเผาผลาญ ส่วนเกินต่างๆของร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าจะให้เห็นผลชัดเจนเนี่ยนะครับเรารับประทานไอตัว ซิก แอล เนี่ยนะครับก่อนมื้ออาหาร ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ ครั้งละประมาณ สองถึงสาม เม็ดเนี่ยเป็นสม่ำเป็นเป็นเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆมื้ออย่างมีวินัยนะฮะการลดน้ำหนักของเราก็จะได้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับนะครับที่ อย่าลืมว่านะฮะร่างกายของคนเราเนี่ยนะฮะ ต้องการ สารอาหารให้เพียงพอนะครับ การลดน้ำหนักอย่างไม่ถูกวิธีเนี่ยบางทีไป ลดน้ำหนักโดยการอดอาหารนะโดยการที่เรา ทำให้ร่างกายนะนะครับไม่ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เราลดน้ำหนักได้สักระยะหนึ่งนะครับความอยากของร่างกายมันก็จะเกิดนะครับพอความอยากของร่างกายก็เกิดวันหนึ่งเรากลับไปกินอาหารร่างกายจะ เริ่มกักตุนและสะสมนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าโยโย่เอฟเฟกต์คือกลับมาอ้วนอีกมันก็จะเกิดขึ้นดังนั้นการที่เราได้รับประทานนะฮะโปรตีนนะฮะที่ชื่อว่ามันติโปผลิตภัณฑ์ของไวทอลสตาร์เนี่ยอย่างเพียงพอนะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักของเราเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โปรตีนที่ชื่อว่ามันติโปของเอ็มซาเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดชงดื่มนะฮะต่อหนึ่งซองเนี่ยจะได้ปริมาณโปรตีนมากถึงแปดกรัมต่อซองนะครับถ้าเราร่างกายของคนเราได้รับโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้นะการพักผ่อนนอนหลับของเรานะฮะมันก็จะทำได้ดีขึ้นนะความเครียดต่างๆก็ลดลงจากการที่ เราได้รับประทานมันติโปนะครับพอความเครียดลดลงนอนหลับได้สบายขึ้นประสิทธิภาพในการที่จะทำให้กลไกของการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วยรวมถึงนะฮะตัวมันติโปเนี่ยมันจะมีโปรตีนที่จะช่วยในการที่จะทำให้ กระบวนการเมตาบอลิซึมนะของร่างกายคือกระบวนการเผาผลาญอาหารของร่างกายเนี่ยทำได้เป็นอย่างดี นะครับพอเผาผลาญอาหารได้ดีนะครับพลังงานส่วนเกินต่างๆก็จะถูกนำมาใช้เป็นพลังงานนะครับ ดังนั้นไอตัวมัลติโปของเราเนี่ยยังมีประสิทธิภาพต่อมาก็คือว่าพวกไขมันต่างๆที่สะสมในร่างกายนะครับ มันก็จะถูกสลายย่อยสลายออกไปรวมถึงจะมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อใหม่เกิดขึ้นจากการรับประทานตัวมัลติโปเป็นประจำนะครับถัดมาหลังจากนั้นฮะเมื่อร่างกายเราดีขึ้นแล้วนะอย่าลืมนะฮะบางทีมื้ออาหารต่างๆที่เรารับประทานนะครับถ้า รับประทานน้อยเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารดังนั้นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะฮะคือผลิตภัณฑ์ใหม่ของเอ็มตาเลยนะฮะที่ชื่อว่าอาร์มิลเนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถชงดื่มได้นะครับ ต่อหนึ่งมื้อเนี่ย สองซองต่อหนึ่งมื้อนะครับเราก็จะได้รับคุณค่าทางอาหารนะเทียบเท่ากับมื้ออาหารหนึ่งมื้อที่เรารับประทานเลยนะครับมันคือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะมีกลิ่นวานิลา ซึ่งจะช่วยในการควบคุมและลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งตรงนี้นี่เองนะฮะตัวอาร์มิลนะครับประกอบด้วยโปรตีนถึงเจ็ดชนิดนะครับมีวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับมีใยอาหารนะครับรวมถึงอาร์มิลที่เราชงดื่มเนี่ยก็จะทำให้เราอิ่มท้องช่วยให้เราหุ่นสวยมีแคลอรี่น้อยนะครับและประโยชน์ต่างๆได้รับ ครบถ้วนเหมือนเรากินอาหารแต่นะฮะปริมาณแคลอรี่ที่น้อยลงเนี่ยมันทำให้ ร่างกายของเรานะครับสามารถลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการที่จะ ดื่มกาแฟเป็นประจำนะฮะโดยปกติทั่วไปกาแฟที่เราดื่มเนี่ยถ้าเป็นกาแฟ three in one โดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีน้ำตาลและปริมาณแคลอรี่ที่มากเกินความจำเป็นของร่างกายพอมากเกินสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายจะมีการสะสมเปลี่ยนแป้งเปลี่ยนน้ำตาลเนี่ยให้กลายเป็นไขมันและประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักก็จะทำได้ยากนะครับดังนั้นตัวสเลนต้าบิลีนของเอ็มซานะครับหนึ่งกล่องนะครับมีปริมาณของกาแฟเนี่ยนะครับมากถึงยี่สิบห้าซองนะครับซึ่งเราชงดื่มนะด้วยความที่ว่าสเลนต้าบิลีนของเราเนี่ยเป็น กาแฟที่สกัดจากกาแฟที่ไม่กัดไม่ผ่านการคั่วบดนะครับรวมถึงปริมาณคาเฟอีนเนี่ยจะน้อยมากและไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับรวมทั้งมีส่วนผสมของ คอลลาเจนที่จะช่วยดูแล ผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งสดใสได้ยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนะครับได้ทำงานสอดประสานกันนะครับการลดน้ำหนักและควบคุมรูปร่างอย่างถูกวิธีและได้ผลก็จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงทั้งนี้ทั้งนั้นฮะขึ้นอยู่กับว่า เคล็ดลับสำคัญเลยคือเราจะต้องเป็นคนที่งดแป้งงดน้ำตาลและรับประทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นตัวช่วยอย่างมีวินัยนะครับแล้วก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่า ชีวิตจะเปลี่ยนนะครับจากการที่หุ่นพังนะแล้วกลายเป็นหุ่นปังคือมีรูปร่างที่ดีขึ้นน้ำหนักส่วนเกินต่างๆก็จะไม่เกิดนะครับสี่สหายนะครับคือ ไวทอลสตาร์นะครับมัลติโปคือโปรตีนของไวทอลสตาร์ พี พี Fiber นะครับอาร์มิล ซิกแอล รวมถึงตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์กาแฟสำหรับชงดื่มที่ชื่อว่าสเลนต้าบีลีนนะฮะก็จะช่วยในการลดน้ำหนักอย่างเห็นผลและอย่างถูกวิธีด้วยครับ เชื่อว่านะครับ สุขภาพที่ดีไม่มีขายรูปร่างที่ดีก็ไม่มีขายเช่นกันเราสามารถดูแลได้ด้วยตัวเราเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ